ลูกนุสริน พงษ์สิน ขอน้อมก้มกราบคุณพ่อพระวิสุทธิพุทธรังสีบรมธรรมบิดา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ผู้คุมกฎทุกกฎ กราบพี่วันชิตาวัญชานนท์ และกัลยาณธรรมบ้านพระนิพพานทุกๆท่าน ในวันนี้ดิฉันมาขอแบ่งปันธรรม จากหนังสือนิพพานธรรม บ้านนิพพานพระพุทธเจ้า จัดทำโดยพี่วันชิตาวัญชานนท์และทีมงานบ้านพระนิพพาน ในหัวข้อพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่แปลว่าที่อยู่พรหม แปลว่าประเสริฐ คำว่าพรหมวิหารหมายความว่าเอาใจจับอยู่ในอารมณ์แห่งความประเสริฐ หรือเอาใจไปขังไว้ในความดีที่สุด ซึ่งมีคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง เมตตา แปลว่าความรัก หมายถึงรักที่มุ่งเพื่อปรารถนาดีโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ จึงตรงกับคำว่าเมตตาในที่นี้ถ้าหวังผลตอบแทน จะเป็นเมตตาที่เจือด้วยกิเลส ไม่ตรงต่อเมตตาในพรหมวิหารนี้ ลักษณะของเมตตาควรสร้างความรู้สึกคุมอารมณ์ไว้ตลอดวัน ว่าเราจะเมตตาสงเคราะห์เพื่อนที่เกิดแก่เจ็บตาย ไม่สร้างความลำบากใจให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ความทุกข์ที่เขามีเราก็มีเสมอเขา ความสุขที่เขามีเราก็สบายใจไปกับเขา เรารักผู้อื่นเสมอด้วยตัวเอง สอง กรุณา แปลว่าความสงสาร หมายถึงความปราณี ปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความสงสารปราณีนี้ก็ไม่หวังผลตอบแทนเช่นเดียวกัน สงเคราะห์สรรพสัตว์ที่มีความทุกข์ให้หมดทุกข์ตามกำลังกาย กำลังปัญญา กำลังทรัพย์ ลักษณะของกรุณาการสงเคราะห์ทั้งทางด้านวัตถุโดยธรรม ว่าผู้ที่จะสงเคราะห์นั้นขัดข้องทางใด หรือถ้าหาให้ไม่ได้ก็ชี้ช่องบอกทาง สาม มุทิตา แปลว่ามีจิตอ่อนโยน หมายถึงจิตที่ไม่มีความอิจฉาริษยาเจือปน มีอารมณ์สดชื่นแจ่มใสตลอดเวลา คิดอยู่เสมอว่าถ้าคนทั้งโลกมีความโชคดีด้วยทรัพย์ มีปัญญาเฉลียวฉลาดเหมือนกันทุกคนแล้ว โลกนี้จะเต็มไปด้วยความสุขสงบ ปราศจากอันตรายทั้งปวง คิดยินดีโดยอารมณ์ พลอยยินดีนี้ ไม่เนื่องเพื่อผลตอบแทน การแสดงออกถึงความยินดีในพรหมวิหารคือไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น สี่ อุเบกขา แปลว่าความวางเฉย นั่นคือมีการวางเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบ ความวางเฉยในพรหมวิหารนี้หมายถึง เฉยโดยธรรม คือทรงความยุติธรรมไม่ลำเอียงต่อผู้ใดผู้หนึ่ง คุณธรรมสี่ประการนี้ นอกจากความเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐแล้ว ยังเป็นอานิสงส์ความสุข แก่ผู้ปฏิบัติถึง สิบเอ็ด ประการดังนี้ หนึ่ง สุขังสุปฏิ นอนหลับเป็นสุข เหมือนนอนหลับในสมาบัติ สอง ตื่นขึ้นมามีความสุข ไม่มีความขุ่นมัวในใจ สาม นอนฝันก็ฝันเป็นมงคล สี่ เป็นที่รักของมนุษย์ เทวดา พรหม และภูตผีทั้งหลาย ห้า เทวดา พรหมจะรักษาให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง หก จะไม่มีอันตรายจากเพลิง สรรพวุธ และยาพิษ เจ็ด จิตจะตั้งมั่นในอารมณ์สมาธิเป็นปกติ สมาธิที่ได้ไว้แล้วจะไม่เสื่อมมีแต่จะเจริญยิ่งขึ้น แปด มีดวงหน้าผุดผ่องเป็นปกติ เก้า เมื่อจะตายจะมีสมาจะมีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ สิบ ถ้าไม่ได้บรรลุมรรคผลในชาตินี้ ผลแห่งการเจริญพรหมวิหารสี่นี้จะส่งผลให้ไปเกิดในพรหมโลก สิบเอ็ด มีอารมณ์แจ่มใสจิตใจปลอดโปร่ง ทรงสมาบัติ วิปัสสนาและทรงศีลบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ ศีลย่อมบริสุทธิ์ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ ย่อมมีฌานสมาบัติ คนที่มีพรหมวิหารสี่สมบูรณ์ เพราะอาศัยใจเยือกเย็นปัญญาก็เกิด การแบ่งปันธรรมในครั้งนี้หากมีผิดพลาดประการใด ก็กราบขอขมามาณที่นี้ด้วย บุญใดกุศลใดในการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในวันนี้ ขอน้อมถวายบุญแด่องค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ คุณพ่อพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ผู้คุมกฎทุกๆกฎ ถวายแด่พี่วันชิตาวันชานนท์ และ ถวายแด่ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ของลูกทุกภพทุกชาติ ท่านพันเอกปฐมพงศ์ศิลป์ พี่นุสราเชียงหลิว กัลยาณธรรมบ้านพระนิพพานทุกๆท่าน ผลบุญใดที่เกิดจากการแบ่งปันธรรมของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอจงเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าและครอบครัว กัลยาณธรรมบ้านพระนิพพานทุกๆท่านได้จิตพ้นทุกข์ถาวร ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ได้สอุปาทิเสสนิพพานธาตุในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญนิพพานังปัจจโยโหตุนิพพานะสุขัง สาธุ สาธุ สาธุ